ในการซื้อขายนักเตะบนโลกฟุตบอลแน่นอนว่าจะต้องมีความสมหวังและผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาบางครั้งทีมบางทีมก็ไม่ได้มีตัวผู้เล่นที่ต้องการอย่างแท้จริงเสมอไปซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกมากนักนะครับในอดีตที่ผ่านมานั้นก็มีเรื่องราวแบบนี้มาแล้วหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของจอห์น โอบี มิเกลที่เกือบจะมาเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วแต่กลับถูกเชลซีตัดหน้าไปแบบงงกันทั้งบางหรือดาบิด เด เคอาที่เจอปัญหาเรื่องแฟกซ์เอกสารจนทำให้อดย้ายไปเรอัลมาดริดก็มีวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กขอพาไปดู แปด การซื้อตัวผู้เล่นดังแต่สุดท้ายกลับล่มซึ่งเป็นดีลที่น้อยคนจะรู้มาฝากกันเป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดพร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อความสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ คนแรกไมเคิ่ล ลาดูไปลิเวอร์พูลปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เราออกจากแอนฟิลด์โดยคิดว่าดีลนี้เสร็จสิ้นแล้วนั่นคือคำพูดของตำนานชาวเดนมาร์กอย่างลาดูปที่ตอนนั้นอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีสมัยยังเป็นดาวรุ่งของสโมสรบรอนบี้ซึ่งได้มีการตกลงพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเซ็นสัญญากับหงแดงเป็นระยะเวลา สาม ปีแต่ สอง สัปดาห์หลังจากนั้นลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาซึ่งเป็นข้อเสนอเดิมเพียงแต่เพิ่มระยะเวลาสัญญาเป็น สี่ ปีโดยให้เหตุผลว่าลาดูปยังเด็กเกินไปและต้องใช้เวลาเพื่อที่จะพัฒนาผมผิดหวังกับมันฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจไม่ย้ายหลังจากนั้นนะครับอดีตผู้จัดการทีมสวอนซีซิตี้จึงตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสแทนและถูกปล่อยตัวให้กับลาซิโอยืมตัวเนื่องจากมีผู้เล่นต่างชาติเกินโควต้าในทีมม้าลายตอนนั้น คนที่สองจูนินโญ่ เปาลิสต้าไปแอสตันวิลล่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วิลล่าของจอห์นเกเกอรี่รั้งเป็นอันดับสองของพรีเมียร์ลีกในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งดูมีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าจูนินโญ่ เปาลิสต้ามาจากแอตเลติโกมาดริดมีการตกลงค่าตัวกันเอาไว้ที่ สิบสอง ล้านปอนด์สำหรับดาวเตะชาวบราซิเลียนแต่หลังจากนั้นนะครับกลับเกิดเรื่องขึ้นเมื่อเคซุสกิลประธานสโมสรตราหมีในตอนนั้นเกิดป่วยกระทันหันและต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลทำให้เจ้าหน้าที่สโมสรคนอื่นๆไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจซื้อขายครั้งนี้เหตุผลพอเข้าใจได้นะครับตรงที่บรรดาผู้บริหารคนอื่นๆนั้นไม่ต้องการที่จะทำเรื่องนี้โดยพลการเพราะในช่วงเวลาที่เคซุสกิลดำรงตำแหน่งประธานอยู่ตอนนั้นเขาได้ปลดกุนซือไปมากกว่า สามสิบ คนใน สิบหก ปีที่ดูแลสโมสรแถมยังเคยประกาศว่านักเตะของเขาไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่พูดง่ายๆก็คือว่าคนอื่นๆนั้นก็กลัวโดนเขากระทืบนั่นเองนั่นทำให้สุดท้ายแล้วข้อตกลงดังกล่าวก็หายไปดื้อๆก่อนที่จูนินโญ่จะย้ายมาอยู่อังกฤษกับมิดเดิลสเบรอในอีกสามปีต่อมา คนที่สามราอูล กอนซาเลซไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ปี สองพันแปด กองหน้าผู้เป็นตำนานหมายเลขเจ็ดของเรอัลมาดริดเกือบจะได้มาโชว์ฝีเท้าในถิ่นไวท์ฮาร์ทเลนอยู่แล้วหากคนได้รามอสไม่ถูกสเปอร์เด้งออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปเสียก่อนราอูลกล่าวว่าผมได้ทานอาหารร่วมกับเอเย่นต์ของผมและรามอสเราพูดคุยกันถึงท็อตแนมและพรีเมียร์ลีกแต่โชคชะตาดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะรามอสถูกไล่ออกจากผลงานที่ย่ำแย่เก็บได้เพียงแค่สองแต้มจากแปดเกมแรกหลังจากนั้นทีมได้แต่งตั้งแฮร์รี่เรดแนปเข้ามาส่วนรามอสกับราอูลก็ได้ไปร่วมงานด้วยกันอยู่ดีพอเขาได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกุนซือเรอัลมาดริดแทนที่แบรนด์ชูเตอร์ในเดือนธันวาคมปี สองพันแแปด คนที่สี่ พอล แกสคอยน์ ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเปิดเผยถึงเหตุการณ์คืนก่อนวันหยุดเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด จบลง เขาบอกว่าไปและสนุกกับตัวเองเถอะคุณเฟอร์กูสัน ผมจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมได้ยินแบบนั้นผมก็เลยใช้เวลาไปกับการพักร้อน แต่หลังจากนั้นประธานก็โทรมาหาผม และบอกว่าแกสคอยน์ได้เซ็นสัญญากับท็อตแนม พวกเขาซื้อบ้านให้กับพ่อและแม่ของเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือ ถือเป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะครับว่าถ้าหากแกสคอยน์มาอยู่กับเซอร์อเล็กในตอนนั้นได้จริง อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในวงการฟุตบอลอังกฤษ คนที่ห้า โยฮัน ครัฟฟ์ไปดัมบาตัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สามสมัยได้มีการพูดคุยกับสโมสรดัมบาตันตอนที่เขาอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ครัฟฟ์ได้ผ่านการเป็นสุดยอดผู้เล่นไปแล้ว เขาถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีตลอดกาลและกำลังใช้เวลาอาชีพกับลอสแองเจลิสแอสเท็กแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าประธานกับผู้จัดการทีมของดัมบาตันจะบินไปถึงอัมสเตอร์ดัมเพื่อเข้าเจรจากับเขา แต่การเซ็นสัญญาก็ไม่เกิดขึ้น ครัฟฟ์กล่าวว่าผมคิดว่าผมคงจะแก่เกินไปแล้วกับการไปสกอตแลนด์ สถานที่ที่คุณรู้ว่าสภาพอากาศมันยากกับการใช้ชีวิต หลังจากนั้นนะครับเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับวอชิงตันดิปโลมาสแทน คนที่หก ไมเคิ่ล เอสเซียงไปเบิร์นลีย์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บางทีเรื่องของนโยบายสโมสรก็เป็นตัวขัดลาภให้กับทีมได้เหมือนกัน เอสเซียงเคยได้เข้าทดสอบฝีเท้ากับเบิร์นลีย์หลังสร้างความประทับใจในการแข่งขันฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด แต่แล้วการย้ายทีมหนนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น จากนโยบายของสโมสรที่จะไม่จ่ายเงินมากกว่า หกสิบ ปอนด์สำหรับเด็กฝึกสโมสร ทำให้เบิร์นลีย์ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับเขา หลังจากนั้นเอสเซียงก็ได้รับการติดต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่กลับติดปัญหาเรื่องของ Work Permit ทำให้สุดท้ายแล้วชะตาของแข้งชาวกาน่าต้องบินไปฝรั่งเศสตามคุณแม่ และไปค้าแข้งกับบาสเตียในปี สองพัน คนที่เจ็ด เอริค คันโตนา ไปเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผู้จัดการทีมเทรเวอร์ ฟรานซิสได้นำนักเตะคนนี้จากสโมสรนีมส์เข้ามาทดสอบฝีเท้า ซึ่งเขาประทับใจอย่างมากกับเกมกระชับมิตร ฟรานซิสต้องการให้กองโต้อยู่ต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ เพื่อที่จะได้ทดสอบฝีเท้าในสนามต่อไป แต่ความติสของคันโตนานั้นมีมาตั้งแต่เกิด เขาเลือกที่จะปฏิเสธมัน และตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ดทันที หลังจากนั้นก็ย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและประกาศแขวนสตั๊ดแบบช็อกวงการ คนที่แปด ชาลี อดัม ไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ปี สองพันสิบเอ็ด ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลที่แห้วชาลี อดัมนะครับในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด ด้านทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็โดนเมินเช่นกันวันสุดท้ายของเส้นตายดาวเตะชาวสกอตแลนด์ถูกขัดขวางการย้ายทีมจากต้นสังกัดแบล็กพูลโดยมีการเปิดเผยว่าสมาชิกบอร์ดของสโมสรคนหนึ่งลืมเปิดโทรศัพท์มือถือ ซึ่งไม่รู้ว่าลืมหรือจงใจนะครับแต่มันทำให้ขาดการติดต่อในวันสุดท้ายของตลาดซึ่งเป็นวันสำคัญที่จะมีการเจรจาเกิดขึ้นทำให้ลายเซ็นนั้นไม่พร้อมที่จะเซ็นลงกระดาษจนถึงเวลา ห้าทุ่มสองนาทีเท่ากับว่าชาลี อดัมได้อยู่กับไก่ได้ทองเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นแฮร์รี่ เรดแนปกุนซือสเปอร์หัวเสียกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากสุดท้ายอดัมก็ต้องอยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาลซึ่งแบ็คพูลก็ตกชั้นก่อนจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลจนได้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์